สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เป็นสินค้าเซลล์ประจำสัปดาห์นะครับ ขายราคาเท่าทุนหรือต่ำทุนเล็กน้อยนะครับ ไม่สามารถซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนได้นะครับ แต่สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับ มัดจำเพียงเล็กน้อยนะครับ จ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดนะครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ Mall นะครับ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ สั่งออนไลน์ได้หมดนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครนะครับ ขอบพระคุณครับ จี้หลวงปู่ภูเนื้อทองคำล้อมด้วยเพชรแท้ จี้หลวงปู่ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรเกสร สามสิบสาม เม็ด หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กะรัต ขนาดความยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร หน้ากว้าง สามจุดห้า เซนติเมตร หนักรวม ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง กรัม โปรโมชั่นราคาบูชาเพียง เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ โปรโมชั่นคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ ลดราคาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลือราคา เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อย บาทครับ จี้องค์นี้เป็นจี้หลวงปู่ภูนะครับ เป็นจี้เนื้อทองคำนะครับ ด้านในเป็นทองคำนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล้อมด้วยเพชรแท้นะครับ มีทั้งหมด สามสิบสาม เม็ดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กะรัตนะครับ เฉลี่ยเม็ดละ สามจุดห้า ถึง สามจุดหก ตังค์นะครับ ขาวสะอาดดีหมดทุกเม็ดนะครับ ด้านหลังนะครับ พิมพ์ชัดเจนนะครับ เหรียญสวยนะครับ พิมพ์ภาพคมชัดนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ ส่วนการเข้ากรอบนะครับ การเลี่ยนกรอบนะครับ สวยงามดีหมดนะครับ ไม่มีตรงไหนบิดเบี้ยวนะครับ ให้ดูไล่ไปเลยนะครับ สวยงามดีหมดนะครับ เข้ากรอบสวยนะครับ เป็นกรอบทองคำนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวห่วงสวยงามดีหมดนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ ห่วงสวยนะครับ ไม่เบี้ยวนะครับ ราคาบูชานะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบกับน้ำหนักทองนะครับ จี้ชิ้นนี้นะครับ น้ำหนัก ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง กรัมนะครับ เมื่อเทียบขนาดเหรียญสิบนะครับ ถือว่าเป็นจี้ไซส์ใหญ่มากนะครับ ความยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร หน้ากว้าง สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ราคาบูชานะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ยังไม่พอนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจบูชาองค์นี้นะครับ และบูชาองค์นี้ไปแล้วนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ลดราคาอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เหลือราคาบูชาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ราคาทองคำณปัจจุบันนะครับ บาทละ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ องค์นี้น้ำหนักรวมนะครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง กรัมนะครับ พี่ๆกดเครื่องคิดเลขตามได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่น่าบูชามากนะครับ ราคาดีมากนะครับ ส่วนเพชรนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กะรัตนะครับ ที่เลเมตรละสามตังกว่านะครับ เพชรงานใหม่นะครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดทุกเม็ดนะครับ ค่าทองคำค่าเพชรคุ้มค่าแน่นอน น่าบูชาแน่นอนครับ กดเครื่องคิดเลขตามได้เลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนครับ องค์นี้สามารถมัดจำติดจองได้หมดนะครับมัดจำเพียงเล็กน้อยนะครับจ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดนะครับมาพร้อมใบรับประกันเมื่อกี้นะครับช่วยยืนยันได้ว่าเป็นงานทองนะครับงานเพชรแท้หมดนะครับเพชรออกใบเซอร์ได้หมดนะครับใบเล็กห้าร้อยใบใหญ่ หนึ่งพัน บาทมาเป็นเล่มนะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่อยู่กทมนะครับสามารถรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับส่วนที่พี่ท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับสั่งออนไลน์ได้นะครับสินค้าทุกชิ้นนะครับมีวงเงินรับประกันจัดส่งหมดนะครับมั่นใจได้เลยว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับร้านอยู่ไม่ไกลนะครับเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับต้องนัดวันล่วงหน้าเข้ามารับนะครับ ก่อนจากกันนะครับรบกวนพี่ๆนะครับอย่าลืมนะครับมีโปรโมชั่นนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ